สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโบทมีกล้องที่เพิ่งสั่งซื้อไปนะคะ เป็นกล้อง spy ซ่อง spy ก็คือที่ซ่อนแอบเอาไว้นะได้ทันพอดีเลยนะคะโบทจะเดินทางพรุ่งนี้ ในคนขายเนี่ยรายการรายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่าจะถึงพรุ่งนี้ แต่มาถึงเร็วโบทดีใจจังโบทก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าโบทจะ set up สำเร็จไหมนะ เพราะว่าโบทยังเสียใจเศร้าเล็กน้อยกับกล้อง spy ไม่ใช่กล้อง spy สิ กล้องที่เอาไว้ดูในบ้านเราเนี่ยโบทส่งคืนไปแล้วนะคะ มีวิดีโอทำให้ดูด้วยไปเช็คดูแล้วกัน ถ้าคุณสนใจอยากจะรู้ว่ามันคืออะไรนะ ไม่สำเร็จไง แล้วตัวนี้มา2ตัวเนี่ย ไม่ต้องใช้แอปใดๆโบทเพิ่งอ่านคร่าวๆเมื่อกี้นะ เป็นกล้องวิดีโอกล้องถ่ายรูป แต่มันเป็นจิ๋วหลิวนะคะ ให้ดูว่ามีเป็นยังไงมี2อันนะ อันแรกเขาใส่กล่องมาอย่างดีนะ เป็นกล่องแบบนี้แล้วก็มีกล่องที่ ใส่เป็นล็อกๆเอาไว้แบบนี้มาด้วยนะคะ อีกอันนึงเป็นปากกานะคะ กล่องมาค่อนข้างสภาพเละเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะของข้างในใช้ได้อยู่นะคะ ปากกาก็จะมีคู่มือมาซึ่งคู่มือเล็กกระจิ๋วหลิวมีภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะ โบทก็พยายามที่จะอ่านนะคะ นี่คือปากกานะคะ มีสาย USB มาด้วยแล้วโบทสั่งคู่กับตัวการ์ดมาด้วย เพราะว่าการที่สั่งแล้วก็เพิ่มเงินเล็กน้อยแล้วมาพร้อมกัน จะได้ไม่ต้องรอไงว่าสั่งแยกนะคะ เขาให้แบบไหนมาก็แบบนั้นแหละนะ จะต้องชาร์จก่อนโบทคิดว่าต้องชาร์จก่อนอะ ใช้เป็นยังไงเอาไว้โบทจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ ในคู่มือนะคะ เขาบอกไว้นะคะ มีปุ่มกดข้างบนนะคะเปิดปิดโบทก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะ แล้วก็ตัวกล้องนี่อยู่ตรงนี้จุดๆเล็กนิดเดียวนะคะ ถามว่าก็ปากกาเขียนได้จริงไหมโบทเห็นใน อ๋อ นี่ไงมันหมุนได้ เดี๋ยวจะลองซิมันเขียนได้จริงป่ะ มันมีหมึก เขียนได้จริงทุกคน นี่ปากกานะคะ โอ้ยใช้ได้เลย โบทก็แค่เหน็บเอาไว้ในเสื้อ เดี๋ยวก็ต้องหันกล้องมันอยู่ด้านหน้าก็ต้องเหน็บแบบนี้เลยเอ๊ะ กล้องอยู่ด้านไหน ด้านนี้หรือด้านนี้ <laughs> โบทยังไม่ได้ดูเลยว่ากล้องอยู่ด้านไหน กล้องมันอยู่ด้านนี้ มันต้องเหน็บแบบนี้ กล้องมันอยู่ด้านเหน็บ นี่ต้องเหน็บแบบนี้นะคะ อย่างนี้ก็จะเห็นกล้องเขามีคู่มือมาให้นี่นะคะ ตัวเล็กกระจิ้วริ้วนะคะ เอาไว้โบทได้ใช้แล้วเนี่ย จะมีภาพมาให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะโบทจะชาร์จคืนนี้ก่อนนะคะ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่บนหัว เปิดปิดบนหัว แล้วก็จะมีไฟด้านหลังนี่ไฟ บอกสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ แล้วก็มี reset key ตรงไหนแล้วเนี่ย มันมีด้านข้างแต่ว่าต้องใช้วิธีหมุนมั้ง อ๋อ มันใช้วิธีหมุนทุกคน หรือเปล่า <laughs> ผมก็ยังไม่รู้เลย แล้วก็มี USB port ด้วยอ๋อ หมุนออกมาดูได้มั้ง สำรวจ อ๋อ นี่ไง มี USB ด้วย เอ้ย ไฮโซอ่ะ เอ้ย เป็นไง เป็นไง อันนี้ก็หนึ่งอันก่อนนะคะ นี่ มันมีการ์ดให้ใส่ด้วย เดี๋ยวหาก่อนว่าต้องใส่การ์ดตรงไหน มันมีการ์ดมาให้หนึ่งอัน แล้วมันต้องใส่ตรงไหนวะ เดี๋ยวหาที่ใส่การ์ดสักครู่ หรือว่ามันไม่ต้องใส่การ์ด แต่ว่าเราสามารถซื้อการ์ดเอามาได้หรือเปล่า หมุนใหม่นะ ที่ใส่การ์ดอยู่ด้านหลังของ USB นะคะ น่าจะต้องใส่แบบนี้หรือเปล่าโบทก็ไม่แน่ใจว่ามันจะต้องคว่ำหรือหงายนะ น่าจะเป็นแบบนี้เพราะว่ามันมีช่องล่างเข้าไปเนี่ยนะ คิดว่านะ อ๋อ นี่ไง ใส่เข้าไปมิดๆเลยนะคะ หรือว่าจะใส่อย่างนี้ อ๋อ ต้องใส่อย่างนี้ มันต้องมิดสุด นี่ เดี๋ยวก็รู้ว่าหมูหรือจ่า เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หมุนเข้าไปอย่างนี้นะคะ แต่โบต้องชาร์จก่อนว่า อ๋อ นี่ไง ไฟติดด้วย อ๋อ นี่ไง ติดแล้ว เดี๋ยวลองดูก่อน อันนี้ ทดลองนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้นะ เพราะว่าอ่านในคู่มือมันต้องมีจำว่าไฟแวบกี่ที เป็นเทคเป็นถ่ายรูป เป็นวิดีโออย่างนี้ แล้วก็กดอีก มันก็จะหยุด เดี๋ยวว่าจะลองเอาไปใส่ดูว่ามันได้ภาพยังไงนะ แล้วก็เดี๋ยวชาร์จไว้ก่อน แล้วมาดูอีกอันหนึ่งนะคะ อ๋อ นี่ไงติดแล้ว เอาไปใส่ดูว่ามันได้ภาพยังไงนะ แล้วก็เดี๋ยวชาร์จไว้ก่อน แล้วมาดูอีกอันหนึ่งนะคะ อีกอันนึงเป็นแบบนี้ใหญ่หน่อยนะคะ เป็นที่หนีบ เป็นแบบไม้หนีบผ้า กล้องอยู่นี่นะคะ แล้วเขาก็จะมีปุ่มควบคุมด้านข้างสองข้างเลยนะคะ ผมก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอะไรบ้างนะ ต้องอ่านในคู่มืออันเล็กๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้านล่างมี USB นี่ไง มี USB อันนี้ง่ายหน่อยนะ เป็นช่องมานะคะ มีการ์ดมาเหมือนกัน มีสายชาร์จมาให้อันนึงนะคะ เดี๋ยวก็หาการ์ดก่อนการ์ดไปไหนแล้ว อันนี้เป็น SD card นะคะ SD card ธรรมดา นี่นะ SD card เดี๋ยวเราใส่ตรงนี้นะคะ นี่ด้านหลัง นี่นะคะ แล้วก็ปิดไว้มันมีชาร์จตรงนี้เอาไว้ชาร์จนะคะ เดี๋ยวต้องชาร์จทั้งหมดเลย แล้วปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านข้าง เดี๋ยวดูคู่มือก่อน ปุ่มเปิดปิด กดเข้าไป มีไฟติดข้างบนนะคะ มันมีปุ่มด้านข้างให้กดถ่ายรูปกับวิดีโอนะ ตัวมันเล็กมากเลยอะอันบนวิดีโออันล่างถ่ายรูป เดี๋ยวจะลองกดดูแล้วจะไปใส่ในคอมพิวเตอร์ดูนะคะ อันนี้ถ่ายรูป อันนี้วิดีโอ มันติดแล้วใช่ไหมมีไฟเขียวด้วยนี่ ถ่ายวิดีโอ แต่ถ่านมันน่าจะไม่พอเดี๋ยวต้องชาร์จแบตไว้ก่อน แล้วเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็มาเปิดกล่องกันเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วใช้จริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ